ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube Kanoon Channel นะครับ และวันนี้เราก็จะไป
ห้องในเออจะดูดีหน่อย
รีวิวที่ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปทำบุญ
คือเนี่ยเมื่อกี้แม่ออก
นะครับ
นั่นเลยอะ แล้ว
เดี๋ยว
กลับเลยนะ พอคนมาถ่ายรูปหลังเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ตอนนี้
มีมุมนี้ด้วยวะมีมุมชายทุ่งเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูมีตรงนั้นเลยนะครับ ไปเลยชึบ ก็มาแล้วนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะ โอเคนะครับ เออ อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP 2 นะครับ อินโทรมา เอาใหม่ อินโทรมา
ก็ไปกองลงไปถนนเส้นสายสามผม